อะไรอะตาโฟอีมาลองเหรอ มามามาตัวขาวๆที่ยืนตรงล็อบบี้ อ๋อ มา อืมอืมอืม อืม โอ้โห คือผมมาเป็นพวกเสียนิสัยพอเวลาโดนแล้วก็ชอบวิ่งไล่ แล้วพอวิ่งไล่แล้วผมจะไม่ค่อยกาด ต่อยไม่ถึงอะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยชอบแดดเข้าไปอะไม่รู้เป็นไร เออเออ คงไม่ถึง อืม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  อืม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 เอาต่อยจนเพลิน โอ้ย อุ้ยหงายเงิบเลย ตัวขาวถ้าเซิร์ฟมันเปิดนานแล้วดัมมี่หายไม่รู้เพราะอะไรสงสัยอยู่เนี่ย คนชอบต่อยล้วงแมป ทำไมเหมือนทำไมเหมือนตาไอ้นี่มันเดินเร็ว อืมอืม อืม อืมอ๋อมันไอ้นี่แดดได้ ทำไมมันเหมือนเราต่อยช้ากว่าอย่างนี้วะ อืม เอ้าหุ้ย อืม อืม เออตุยท้องเข้าไปการชอบ คนชอบต่อยล่วงแมปอ๋อไอตัวขาวๆมันมีดัมมี่อยู่โอ้โหแปลงร่างเป็นตัวเบอเริ่มเทิมมาเลย อืมอืมอืม อืม อุ้ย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  โอ้โหสแมัช โอ้ยต่อยไม่ถึง อืมอืมอืม อืม อืมอ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้โหแล้วมันก็เล่นเชิงยากเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวเนี้ย อืม อืมโอ้เคาน์เตอร์ไป เออพอดีเลยอืม อืม อุ้ยโหกำลังจะชาร์จอยู่แล้วโอ้โหต่อโฟอี เอาวะ อุ้ยทำไมมันอยู่ดีมันพุ่งมาหาเลย เอาไม่ถึง โอ้โห สแมัช สแมัชมันต่อยมาทีนี่หมัด อืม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  โห อุ้ย นี่ไง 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 อืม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 ต่อยให้กาแตก คนชอบต่อยลงแม่อืมกำลังดีเลย เอาว่ะ กำลังดีนี่คืออะไรครับ อืมอืม เอาว่ะ เอาว่ะ อืมอืมอืม เอา อุ้ย สแมัช เอาเนี่ยโห เห็นไอ้สีฟ้าฟ้าทีไรจะหลบทุกทีเลย คือจริงๆอ่ะภาพในหัวมัน slow ไง เราเห็นแล้วมันมา slow motion เลย แม่งกด spacebar รอปั๊บ เรียบร้อย หลบไม่ได้ นี่เอง โอ้โห พระเจ้าโจ๊ก